ชูแวบฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวห้องที่อยู่มา 5 เกือบ 6 ปี ก็คือ room tour นั่นแหละ อยู่มานานมาก แต่ว่าไม่เคยรีวิวเลยนะครับ ไม่เคยพา home tour room tour อะไรทั้งสิ้น ห้องผมจะเป็นยังไงบ้าง น่าอยู่ไหม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ห้องไม่ใหญ่เป็นคอนโดแบบ 30 กว่าตารางเมตร ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือห้องนั่งเล่นนะครับ นี่โซฟา นี่ทีวี ทีแรกก็คิดว่าจะเริ่มตรงไหนดีนะก็โอเค เอาหน้าประตูทางเข้านั่นแหละ ปรับเป็นเลนส์วายนะครับ จะได้เห็นกว้างๆนิดนึง พอเปิดประตูห้องเข้ามาปุ๊บ สิ่งแรกที่เราจะเจอเลยก็คือตู้เย็นนะครับ แล้วก็จะมีหิ้งพระอยู่ข้างบนนะครับไหว้หนึ่งทีแล้วก็จะเจอกับพื้นที่ครัวนะครับ ส่วนทางขวามือ หันมาก็จะเป็นตู้รองเท้า มันก็จะรกๆหน่อยอะรองเท้าเยอะ รองเท้าก็จะมีตรงนี้ในนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ที่ยัดของรกๆ ตรงนี้อีก ก็จะมีกระจก2ตัวเล็กๆอยู่1บานนะครับ ตรงนี้ผมถ่ายรูปบ่อยมาก ทางซ้ายนะครับก็จะเป็นครัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเตาไฟฟ้า ซึ่งเมื่อก่อนนะผมก็ทำกับข้าวบ้าง แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยได้ทำเลย ข้างบนก็จะเป็นตู้ ใส่ของพวกจิปาถะของชิ้นใหญ่ๆ ของ Tupperware อะไรเงี้ย ชาเออเกแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้กินแล้ว ดองไว้นานมากชา ก็ไม่มีอะไร นี่ก็พวกอาหารเสริม อันนี้ก็จะเป็นที่วางจานนั่นแหละ เวลาล้างก็สะดวกดี ล้างแล้วก็คว่ำไว้ มีเครื่องกรองน้ำด้วยครับทุกคน เอาไว้กรองน้ำเวลาใช้ก็ใช้อย่างนี้ ปิดหัวปุ๊บ มันก็จะเข้าเครื่องกรอง อันนี้ก็คือกินจากก๊อกเลย เวลาทุกวันนี้ก็คือกินน้ำจากก๊อก อันนี้ จริงๆช่องเนี้ยเขามีเอาไว้ใส่เครื่องซักผ้า แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเครื่องซักผ้าไง ผมลงไปหยอดเหรียญที่ข้างล่างคอนโดเอา ก็เลยเอาไว้ใส่เก็บรองเท้า เพราะรองเท้าเยอะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบ ในนี้ก็มีรองเท้าอีกในกล่อง ฝั่งนี้ก็จะมีต้นไม้ปลอมนะครับ ซึ่งไม่รู้มีไว้ทำไม เพราะว่าห้องมันแคบไงเนี่ย ดูดิ ต้นไม้ก็กินพื้นที่เข้าไปละ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ โซนด้านหน้าประตูนะครับ ซึ่งก็จะติดกับโต๊ะคอมพิวเตอร์ของผม เวลาผมกินข้าวก็กินตรงโต๊ะนี้แหละครับ ส่วนใหญ่กินบนนี้ตลอดเลย อุ้ย น้องล้ม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นของยัดจิปาถะต่างๆ นี่ลิปอิด พกไปทุกที่ใช้ประจำ ชอบ นี่ก็เป็นของสะสมของผมนะครับ ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือป๊อปหมานี่แหละ พอหันไปด้านขวาก็จะเจอกับขุมทรัพย์ชัดๆ คือผมบ้ามอลลี่มากช่วงนี้ คือแบบเห็นและกรี๊ด จะอยู่กับโซนห้องทีวีนะครับ เปิดเลนส์วายก่อน ก็จะประมาณนี้ คือห้องมีอยู่แค่เนี้ย แต่ดูดิ กล่องก็ไปก็ครึ่งห้องละ อ่านเปิดเลนส์วายก่อน เนี่ย เต็มห้องแล้วไม่มีที่จะเดินละ ภาพรวม ห้องผมตอนนี้เต็มไปด้วย art toy นะครับ มาเหมือนแบบเปิด art toy ให้ดูเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นน้องมอลลี่เหมือนกัน แต่จะเป็นตัวกระจิ๋ว อันนี้ชื่อว่าอะไรวะลืมว่ะ Imaginary เหรอ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย อันนี้น้องอะไรนะลืม มูมูเหรอ ไม่ใช่ดิ น้องอะไรนะ ลืมชื่อแล้วอ่ะ แล้วก็มีน้องฮีโร่โนะด้วยครับผม ผมตั้งสูงเลยเห็นปะ สูงขึ้นไปยังข้างบนเลย เปิดเลนส์ไวอีกที เนี่ย สูงมาก สูงปะสูงยันประตูข้างบนเลย ตัวนี้ก็จะเป็นน้องมอลลี่ 400% นะครับ มี 1 2 3 4 5 ตัว ตัวนี้ได้มาใหม่ น้องเป็ดโดนัลด์ดักนะครับ ถ่ายคลิปรีวิวไว้แล้วแหละ เดี๋ยวเอาไว้ลงอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จริงๆอ่ะ มันจะเป็นประตูระเบียง ประตูแบบออกไปข้างนอก แต่ว่าผมเอาผ้าสีดำอ่ะมาปิด เพราะว่าไม่อยากให้แดดอ่ะมันส่องน้องไง เพราะว่าถ้าแดดมันส่องมาแรงมากแบบสีน้องจะเพี้ยน สีน้องจะเฟด ก็เลยแบบเอาอะไรมาปิดไป มันก็เลยดูทึบๆตันๆนิดนึง ปกติหน้าต่างตรงนี้ผ้าม่านผมก็ปิดนะ เพราะว่าไม่อยากให้น้องโดนแดดไง อีตัวเนี้ย เต็มห้องจริงๆอ่ะ ถ้ามีมาเพิ่มกว่านี้ก็ไม่มีเก็บแล้วนะ คิดไปคิดมาก็ไม่ชอบตุ๊กตานะ เพราะว่ามันอมฝุ่นน่ะ อ่ะ ไปที่ห้องนอนกันบ้างครับทุกคน ก็ห้องนอนผมไม่ค่อยมีอะไร เรียบๆง่ายๆ เตียงก็ไม่มี ก็คือเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอฟูกเลย เพราะว่าตอนมาอยู่อ่ะยังไม่ทันซื้อเตียง แล้วทีนี้พอใช้ฟูกอย่างเดียวมันก็ใช้ยาวแล้วก็นั้นไม่ต้องมีเตียงก็ได้ ก็เลยมีแต่ฟูก แล้วก็มีโต๊ะหัวเตียง1โต๊ะ หันมาก็จะเป็นหน้าต่างระเบียงนะครับ ซึ่งก็เปิดออกไปได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีมุมเก็บของเล็กๆหน่อยๆ เพราะว่าอันนี้กระเป๋าอันที่ใช้บ่อย อันที่เราหยิบจับใช้เราก็จะเอามาไว้ตรงนี้ มันก็สะดวกดีนะ เวลามีกล่องอย่างเงี้ย มันก็เก็บง่ายดี แล้วก็มีน้องมอลลี่สเปซตัวเล็กด้วยนะครับ วางไว้เพื่อแบบเวลาเข้าห้องนอนมาจะได้มองอะไรน่ารักน่ารักก่อนนอน <laughs> ติดน้องไง ดูระเบียงไปก็จะเจอป่ะ <laughs> เจอกล่องอันนึงซึ่งเป็นกล่องตัวใหญ่ แล้วทีนี้มันไม่มีที่เก็บผมก็เลยเอาไว้ข้างนอก ก็ไม่เป็นไร กล่องมันจะพังก็พัง ไม่ซีเรียส ซึ่งเมื่อก่อนผมอยู่ต่างจังหวัดใช่ป่ะ แต่พอมาอยู่กรุงเทพดูดิ เปิดระเบียงออกไป เจอถนนรถเยอะมาก เสียงดัง แต่ผมลองเปิดประตูให้ดู เสียงดังมาก ตอนผมอยู่ต่างจังหวัดอะไม่ค่อยมีได้ยินเสียงรถวุ่นวายอย่างเงี้ยหรอก แต่ทุกวันนี้เวลานอนก็คือแบบบางทีเสียงรถดังๆมันก็แปลนหัวนอนมีน้องโดเรมอนอยู่หนึ่งตัวด้วย แล้วก็มีอันนี้ ลิปอิทใช้ก่อนนอนทุกคืนนะครับ ปากจะได้นุ่มๆ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูห้องแต่งตัว ถ้ามองจากไกลๆก็แคบอยู่ มันก็แคบแหละ เห็นราวนะมาทุกคน อันนี้คือบาร์โหน เมื่อก่อนผมออกกำลังกายไง แต่ช่วงนี้ขี้เกียจก็เลยไม่ค่อยได้ออก ผ้าก็ผมพับไว้ ปกติก็พับตลอดแหละ เพราะว่าถ้าไม่พับมัน <laughs> ไม่มีที่เก็บ มันเก็บไม่พอ เพราะว่าผ้าเยอะมาก แคบไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดลิ้นไว้อีกที ห้องมันแคบ มันเก็บอะไรไม่ได้เยอะ ข้างบนก็ ตรงนี้ก็ได้เก็บกระเป๋าพวกที่ไม่ค่อยได้หยิบอ่ะแล้วก็จะมีกล่องน้องแคร์แบร์ปิดเอาไว้ <laughs> ไม่มีที่เก็บ ข้างบนก็เป็นกล่องป๊อปมา แล้วก็จะมีเก็บเสื้อผ้านิดนึง แล้วก็มีตุ๊กตาอะไรเงี้ย เพราะกล่องข้างบนที่เห็นเนี่ยก็คือข้างในมีของนะ กระเป๋าอะเราออกมาใช่ปะแล้วก็เก็บของอื่นเข้าไปแทน ก็เหมือนกับเพิ่มพื้นที่เก็บของแล้วให้ไม่รกแล้วก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มุมนี้เคยถ่ายคลิปลง YouTube แล้วแหละ ตอนรีวิวโต๊ะเครื่องแป้งอะนะ ก็ไม่มีอะไรรกๆ ประมาณนี้ แล้วก็มีลิ้นชักหนึ่ง แล้วก็มีข้างใต้ผมก็เก็บของนะ คือแบบของเยอะมาก พยายามจัดให้เป็นระเบียบ จัดให้มันเรียบร้อยที่สุด เมื่อก่อนผมได้โปสเตอร์มาผมก็จะเอาไปใส่กรอบ เพราะว่าเมื่อก่อนชอบมาเวลมาก ก็มีหลายอันอยู่ แต่ว่าก็เก็บไว้เพราะไม่มีที่ตั้ง อ่ะถัดมาทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำเปิดออกไปประตูก็จะเป็น ครัวนะครับ มันเชื่อมกัน มันเป็นแบบเข้าได้สองทาง ตอนเช้าก็เอาไว้แปรงฟันอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นห้อง shower ก็จะเป็นที่กั้นแยกอย่างนี้นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ห้องน้ำนี่มีต้นไม้ปลอมด้วยนะครับ ให้แบบห้องมันดูแบบมีอะไร แล้วก็มีนี่ เวลากลางคืนอ่ะ ผมชอบเปิดไฟ ตรงนี้ไว้ ไม่อยากให้เปิดไฟข้างบนเนี่ย เพราะว่าถ้าข้างบนอ่ะ มันจะสว่างมาก แต่ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยไว้ตลอดคืนอ่ะ เวลาเข้าห้องน้ำมันจะแบบไม่แสบตา ห้องผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นห้องแบบเรียบง่ายนะครับ ตามสไตล์แบบเด็กวัยรุ่น <laughs> หลักๆก็คือแบบสะสม art toy เนอะก็จะเต็มไปด้วย art toy แต่ก็พยายามจัดให้มันเป็นระเบียบให้มันไม่รก เพราะว่าเราอยากจะโชว์โมเดลให้มันสวยใช่ไหมแล้วก็มีพื้นที่จำกัด เราก็พยายามแบบจัดการพื้นที่ใช้สอยให้มันคุ้มค่าให้มันแบบโชว์ออกมาแล้วดูไม่รก แต่มันก็ยังดูเยอะอยู่ <laughs> แต่มันก็ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของมันแล้ว ในการจัดห้องเนี้ยเพราะว่ามันก็แคบจริงแหละ 30 กว่าตารางเมตร แต่โดยรวมก็ happy นะครับ อยู่มาประมาณ5 กับ 6 ปีแล้ว ก็รู้สึกว่าติดกับการอยู่คอนโด มันสะดวกอ่ะ มันอยู่ในเมืองแล้วมันแบบเวลาไปไหนมาไหน มันนั่งมอไซค์นั่งรถไฟฟ้ามันเร็วมันปืดปาดก็โอเคครับผมจบการ room tour เท่านี้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นบอกได้นะครับ เพราะว่าเผื่อเอาไปทำเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยใครยังไม่กดติดตามนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย